ฉลองเปิดยิ่งใหญ่ Global House เดชอุดม ห้า ธันวาคมนี้ ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านที่ทันสมัยที่สุด แอร์เย็นช็อปเพลิน เดินสบาย พร้อมความยิ่งใหญ่ทันสมัยที่สุดของร้านวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้าน ครบจริง ถูกจริง คุ้มค่า คุ้มราคา ด้วยสินค้ากว่าแสนรายการนับล้านชิ้น พร้อมระบบคลังสินค้าอันทันสมัย เพลิดเพลินกับสินค้าวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้าน ไม่ว่าจะเป็นปูน เหล็ก เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ไฟฟ้า เฟอร์นิเจอร์ ของตกแต่งบ้านและสวน ช็อปครบ รับฟรี บัตรกำนัลทอง มูลค่า ห้าพัน บาท เมื่อซื้อสินค้าขายปลีก ครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หรือซื้อสินค้าโครงสร้างครบ สองแสน บาท โชว์ คิว อาร์ Code รับส่วนลดทันที ห้าร้อย บาท เงื่อนไขเมื่อซื้อสินค้าที่ร่วมรายการครบ สามพัน บาทขึ้นไป สุดคุ้มทุกการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ จากสถาบันการเงินชั้นนำผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบ เดือน พบกับสินค้านาทีทอง ห้า ธันวาคมนี้ ไมโครเวฟ ยี่สิบ ลิตร ราคาพิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทีวีดิจิทัล สามสิบสอง นิ้ว ราคาพิเศษ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท เครื่องทำน้ำอุ่น สามพันแปดร้อย วัตต์ ราคาพิเศษ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องซักผ้า สอง ถังกึ่งอัตโนมัติ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัม ราคาพิเศษ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ตู้เย็น สอง ประตู แปดจุดสี่ คิว ราคาพิเศษ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ชุดเครื่องปรับอากาศ เก้าพัน บี ที ยู ราคาพิเศษ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พบกันแน่นอนที่ Global House สาขาเดชอุดม ใกล้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม ห้าร้อย เมตร ถนนโชคชัยเดชอุดม Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ